อัลลอฮฺุสซาลฺลัมุลลอฮฺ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 าลลอฮฺุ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 ลลอาฺุลลอฮฺท่ลนพี่น้องผู้ศอัทธาทั้งหลายครับหลังจากที่ในบทเรียนที่แล้นะครับเราได้เรียนรู้กันไปถึงหลักฐานที่ยืนยันถึงความเหมาะสมและสิทธิ ในการเป็นคอลิฟะของสหาบะของท่านอับดุลลาฮฺซุนะลยฮิวะุสัลมทั้งสี่ท่านนั้นหมายถึงท่านอบูุบักท่านอุมารท่านอุสมานท่านอาลีรดิยัลลอฮุหอันฮุมแล้วเนี่ยยังคงมีหลักฐานที่ท่านอัุลลอฮฺซุลลัลอฮอะลัยฮิวะสัลัมได้ยืนยันถึงความถึงสิทธิและความเหมาะสมในการเป็นคอลิฟะของบรรดาสหาบะของท่านอุลอีกนะครับซึ่งสาเหตุที่เราต้องเรียนรู้กันเพราะอะไรพี่น้องเพราะเหมือนที่ทราบกันดีว่า ทั้งกลุ่มชียะหรือกลุ่มรอฟิดอเองก็กล่าวหาท่านอบูุบักท่ลนอ,อมรท่านอุสมานทั้งสามท่านว่าทั้งสามท่านนี้ได้แย่งชิงตําแหน่งหรือสิทธิ์ในการเป็นคอลิฟะไปจากท่านอาลีบินอบีตอลิบรอดีอัลลอฮุอะลัยฮุและในเชพวกคาวริจที่กล่าวหาซอฮาบะของท่านนบบีสันนอละฮุอะลัยฮุลลัสลัมนะครับทั้งท่านอุสมานและท่านอลีบินอบบีตอลิบเองก็ดี ถึงขณะที่พวกคาวาริรวมตัวกันสังหารท่านอุสมานนะครับและเป็นที่มาของการทำให้เกิดฟิตนะในยุคหลังจากนั้นนะครับด้วยเหตุนี้เองเราจึงต้องเรียนถึงหลักฐานเพื่อที่จะทำให้หัวใจของคนที่มีอีมานนั้นมีความสงบและมีความสบายใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์นะครับเชคฮาฟิซนะครกามีรอฮิมฮัลลอฮฺอาลาท่านถามบอกว่ามัดดลีนอลาคีลาฟติลติอิจมาลม เมื่อเรารู้แล้วว่าพวกชียะก่าวหาท่านอบูบัรท่านออมัรและท่านอุสมานรอดีย์อัลลอฮฺอันุมสอฮาบะฮ์สามท่านว่าแย่งชิงตําแหน่งการเป็นคอลิฟะไปจากท่านอาลีบินอาบีตอลิบคราวนี้เรามาดูหลักฐานกันนะครับที่ได้มีการปรากฏถึงสิทธิและความเหมาะสมในการเป็นคอลิฟะของสอฮาบะฮ์ทั้งสามท่านก่อนหน้าท่านอาลีบินอาบีตอลิบรอดิยอัลลอฮฺอันนุมนะครับเช่จึงถามบอกว่าอะไรคือหลักฐานโดยสรุป นะครับเกี่ยวกับการเป็นคอลีฟะของซอฮาบทั้งสามท่านนั้นหมายถึงท่านอบูบุับาบฮานโอมดท่านอุสมานที่เป็นคอลีฟะเป็นผู้ประรองก่อนท่านอาลีบินอบีตอลิบรดิยัลลอฮุอันฮุนะครับเชกตอบบอกว่า <S <S อันอดินละตุอาลาดาลิกะกสีรตุนมินฮามาจะกัดดัมเชคบอกหลักฐานในเรื่องนี้มีอยู่มากเหลือเกินนะครับมีอยู่มากเหลือเกินและหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ หลักฐานที่เราได้เรียนรู้กันมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ไหนจะรวมไปถึงหลักฐานที่ทรารุษุนได้พูดถึงระยะเวลาของการปกครองในรูปแบบของคีลาฟะซึ่งรวมไปถึงท่านอบูบรรักท่านอุมรัรท่านอุษมานด้วยและไหนจะหลักฐานที่ยืนยันถึงความประเสริฐของซอฮาบะสามท่านนี้ที่เราได้เรียนรู้กันมาในบทเรียนหลายๆบทเรียนก่อนหน้านี้นะครับเชฟพูดตอบบอกว่ามินฮะฮะดีสุอับีบักรอ ริยัลลอฮุอันนนฮุอัับ um ีซลลอฮฺอ ن ه أن النبي صلى ั ل ل ه عليه و า ل م قال ذات يوم م อ م มิง ى ุมรุย ؤ ي นะครับและยังมี h ะด i ษอีกบทหนึ่งซึ่งเป็น h ะด i ษที่รายงานโดยท่านอบีบักรอรั้ดีอัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว,ว่ามีอยู่วันหนึ่งท่านนบีซัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้กล่าวขึ้นว่ากล่าวหมายถึงกล่าวกับบรรดาซอฮาย์กล่าวถามบรรดาซอฮาย์บอกว่าเมื่อคืนมีใครฝันเห็นอะไรบ้าง ทรัสูลถามบรรดาซอาบะของท่านบอกว่าเมื่อคืนมีใครฝันเห็นอะไรบ้างไหมในตอนหลับตัวนี้ทำให้เรารู้ถึงอะไรพี่น้องทำให้เรารู้ว่าในเรื่องของความฝันในอิสลามนั้นมีสิ่งที่ดีเพราะความฝันที่ดีนั้นคือส่วนหนึ่งของการแจ้งข่าวการเป็นนบี ของท่านบีมุฮัมมัดสลลัลบาอะลัยฮิวิสล,ลัมด้วยและการฝันดีนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์จะอาลาจะแจ้งข่าวดีให้แก่ผู้ศรัทธาคนนั้นและยังเป็นการเตือนผู้ศรัทธาคนนั้นให้ระวังถึงเรื่องเลวร้วายหรืออันตรายที่จะเกิดขึ้นและทัลซุนได้กล่าวไว้ในคดีอีกหลายต่อหลายบทเดียวกันที่ยืนยันและบอกให้รู้ว่ายิ่งใกล้วันกียามะความฝันของผู้ศรัทธาจะเป็นจริงความฝันของผู้ศรัทธาจะเป็นจริง คนที่ในขณะที่เขาตื่นหากว่าเขาพูดจริงมากเพียงใด ความฝันที่เขาเห็นในตอนหลับก,ก็จะเป็นจริงมากเพียงนั้นตามการที่คนคนนั้นพูดจริงกระทําความจริงนั่นเองโดยเหตุน,นี้เองท่านอับดุลลาิ์อิสล,มลาสลมจริงให้ความสําคัญกับความฝันอยู่เสมอแต่พี่น้องต้องจําไว้ก่อนว่าความฝันไม่สามารถที่จะเพิ่มหรือลดหรือตัดทอนบทบัญญัติใดๆดได้ไดไดได หรือเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติใดๆของอัลลอฮ์ในะรอซูนเพราะศาสนาสมบูรณ์แล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใดได้แล้วแต่ความฝันในที่นี้ในะดีบทนี้เป็นความฝันที่เกิดขึ้นในขณะที่่านนบีซอนอัลลอฮ์ของอาลีซอลามยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นเรอซุลมักจะถามบรรดาซอฮับเป็นประจําว่ามีผู้ใดในหมู่พวกเจ้าฝันเห็นสิ่งใดบ้างในความฝันบรรดาซอฮาบเก็จะเล่าเรื่องราวให้่านนบีซอนอัลลอฮ์ของอาลีซอลามฟังและเรอซูลก็จะอธิบายในสิ่งที่บรรดาซอฮับเห็นในขณะที่ บอกทันฝันฉะนั้นคำคำนี้คือคำว่าอธิบายอธิบายตามความรู้เที่ยงรสมุฮานุวะจะลาประทานให้ไม่ใช่เป็นการทํานายแต่อย่างใดเพราะคําว่าทํานายนั้นหมายถึงสิ่งจริงนั้นอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่การที่ทารุซูลสอนบรรดาสฮาบะหรืออธิบายให้บรรดาสฮาบะนั้นหมายความว่าสิ่งนั้นจะเป็นจริงตามที่ทารุซุลละลอสัลลอฮฺวะอัลลอฮฺสลแมแด็กแจงเอาไว้ฉะนั้นเมื่อทารุซูลถามบรรดาสฮาบะบอกว่ามันราอะมิงกุมรุยาเมื่อคืนมีใครฝันเห็นอะไรบ้าง صحابتنا إن قاوقتنا النبي صلى الله عليه وسلم بقوله أنا رأيتك أن ميزانا نزل من السماء ترسون، شنفان ما كن، شنفان، في فان، نه، مي، طا شنف نه، لون مي طا شنف نه، لون ما جا فا فا، فو فو อันจาบีอาบดบักรินและในฝันนั้นฉันเห็นว่าท่านอบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยุสซาลลัมถูกนํามาวางไว้บนตาช่างข้างหนึ่งพี่น้องนึกถึงตาช่างสมัยก่อนที่มีสองข้างใช่ไหมเราวางของไว้ด้านหนึ่งแล้วตั้งของไว้อีกด้านหนึ่งดูว่าน้ําหนักของด้านใดที่มันหนักกว่ากันแต่ปัจจุบนันนี้ตาช่างนั้นมีอยู่เพียงแค่ หน้าเดียวแล้วใช่ไหมแต่สมัยก่อนยังมีสองข้างแต่ที่ชายคนนั้นฝันเห็นในยุคสมัยทารุสูนนั้นตาช่างมีสองข้างท่านบอกว่าทารุสูนในความฝันเนี่ยทารุสูนถูกนํามาวางไว้บนตาช่างข้างหนึ่งและท่านอบูบักอัสซิดีกก็ถูกนํามาวางไว้บนตาช่างอีกข้างหนึ่งแต่ปรากฏว่าตาช่างของท่านอับดุลลาห์อัลสลามนั้นมีน้ําหนักมากกว่าท่านอบูบักฟาฟูซีนอาอุมารุอาอบูบักรินฟาราะจฮะอบูบักแล้วหลังจากนั้นท่านอาบูบักก็ถูกนํามาวางไว้บนตาช่าง แล้วท่านอุมรัรอิมลุขตอบก็ถูกนำม,มาวางไว้บนตาช่างอีกข้างหนึ่งแต่ปรากฏว่าตาช่างของท่านอบูบ,บักนั้นมีน้ำหนักมากกว่าตาช่างของท่านอุมรัรอ,อิมลุขตอบฟาูซินะอุมารุอะอุสมานุฟาราจฮะอุมารและหลังจากนั้นท่านอุมัรก็ถูกมานำถูกนำม,มาวางไว้บนตาช่างอีกข้างหนึ่ง และท่านอุสมานก็ถูกนำม,มาช่างไว้บนตาช่างอีกด้านหนึ่งแต่ปรากฏว่าท่านอุมัดอิบุคอตอบมีน้ำหนักมากกว่าท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานฉะนั้นในะดิษบทนี้เนี่ยทำให้เรารู้ถึงลำดับลำดับความเหมาะสมและตําแหน่งหรือระยะเวลาในการที่จะเป็นคอลิฟะของสุฮาบะห์ทั้งสามท่านของท่านอับดุลลอฮ์ของอัลลอฮฺอัสซลัมตามรายงานะดิษบอกว่าทุ um ่มมารุฟยอันมีซานและหลังจากนั้นตาช่างนั้นก็ถูกยกขึ้นไปบนฝาาฟ้า,ฟา Faraainan karaheya tafii wajh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tabi Bukra buat jawab. Tabi Bukra, bandar Sahabah, bercakap. Tabi Bukra bercakap. Faraainan, kita. Maknanya, orang Sahabah. ใบหน้าของท่านนบีสันนิลฮุอฺอัลุสรัมเห็นหตอะไหนพี่น้องเห็นความไม่สบายใจบนใบหน้าของทรารุซุนตอนไหนตอนที่บอกว่าพอช่างท่านอุมัดกับท่านอุสมานเสร็จแล้วเนี่ยตาช่างถูกยกขึ้นไปเนี่ยทรารุซุนแสดงสีหน้าที่แสดงถึงความวิตกกังวลแปลว่าราวกับว่าทรารุซุนมีความไม่สบายใจจากสิ่งที่ได้ยินตอนที่บอกว่าตาช่างนั้นถูกยกขึ้นไปหลังจากที่ช่างท่านอุมัดและท่านอุสมานเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรพี่น้อง เพราะท่านในบิาาศัอลลของอาลิยมาซลัมทราบถึงความหมายของการที่ตาช่างนั้นถูกยกขึ้นไปบนฟ้าฟ้าเพราะอะไรครับเพราะในยุคหลังจากที่ท่านอมาุมัดอิบนุคตอบรอดิย์ละห,หานุขึ้นเป็นคอลีฟ้าแล้วจะเกิดฟิตนะ จะเกิดความวุ่นวายจะเกิดความเลวร้ายเกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นและหลังจากนั้นฉะนั้นในฮะดิษบนี้ทําให้เรารู้ถึงอะไรทําให้เรารู้ถึงความเหมาะสมและสิทธิและลำดับในการเป็นคอลีฟะของซอฮาบะทั้ง3ท่าน ต่อจากท่านนบีม u h a m m a d s ลล l a ล l a h u a l a i h ซลพอท่านสุนทรเสวิตไปแล้วคนที่มีสิทธิคนแรกคือท่านอบูบัต์ต่มมาด้ท่านอุมารตามมาด้ท่านอุธมานิบนอาฟานรอดิยัลลอฮุอันฮุมนั่นเองฉะนั้นนี่จึงเป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงความเหมาะสมและสิทธิและลำดับนะครับในการเป็นข้าหลวของ ص ح าทั้งๆท่านของท่านนบีสัลลัลลัฮุอะลัยฮิวรสัลลัมซัลลัลลัฮุอะลัยฮิวสัลลัม